5เช้าข่าวดีเช้านี้ พูดคุยชีวิตหลากหลายด้านของป้ากบ จากละครมารยาริษยา ทงทงมกจก ช่วงอร่อยริมทางกับหมูหวาน วันนี้พาไปชิมสลัดผักออร์แกนิกปลอดสารพิษ ชื่นชมข่าวดี เรียนรู้ข่าวร้ายกับนภจักรอัตนนท์และปาจรีย์สวนศิลป์พงศ์ใน 5 เช้าข่าวดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ 5 เช้าข่าวดีครับ 5 เช้าข่าวดีเช้านี้นะครับเราพาไปฟังในเรื่องที่ฟังตอนแรกเนี่ยอาจจะฟังดูเศร้าสลดแต่ถ้าคุณผู้ชมถ้าตั้งใจฟังให้ดีนะครับเรื่องนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่สอนแล้วก็ให้บทเรียนให้กับคุณผู้ชมได้มากทีเดียวพาไปที่ประเทศจีนนะครับไปฟังเรื่องราวของน้องซี่ว่างครับน้องซีว่างเนี่ยเป็นชาวจีนนะครับเกิดที่มองโกเลียแต่ว่าตอนที่เธอเกิดมาเนี่ยเกิดมาพร้อมกับโรคอัมพาตสมองใหญ่ร้ายแรงมากทำให้สุดท้ายเนี่ยหมอตัดสินใจบอกว่าเธอคงจะอยู่รอดปลอดภัยไม่ได้แล้วจำเป็นจะต้องสละชีวิตนะครับแต่ว่าเด็กน้อยวัย2
5เช้าข่าวดีค่ะ อืม
ขวบที่ไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดต่อไปเนี่ยพ่อแม่ของเธอตัดสินใจให้ลูกจากไปอย่างมีคุณค่าโดยการบริจาคอวัยวะเพื่อที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยอีก2คนนะครับโดยพ่อแม่บอกว่าแทนที่จะเผาร่างของลูกให้แหลกเป็นผุยผงพวกเขาตัดสินใจบริจาคอวัยวะเพื่อช่วยผู้อื่นจะดีกว่าโดยจะเรียกลูกของพวกเขานะครับว่าซีว่างที่แปลเป็นไทยคือความหวังเพราะว่าเธอเนี่ยเสียลูกไปแล้วแต่อยากให้ อย่างน้อยอวัยวะที่มีอยู่เนี่ยมีประโยชน์กับคนอื่นนะครับเป็นความหวังต่อไปได้เจ้าหน้าที่กาชาดเมืองเฟิ่งนะครับที่ดูแลด้านการบริจาคอวัยวะเพื่อมนุษย์บอกว่าซีว่างเนี่ยเป็นเด็กหญิงคนแรกที่บริจาคอวัยวะและเป็นผู้หญิงที่มีอายุน้อยที่สุดของดินแดนมองโกเลียโดยในร่างของเธอนั้นจะถูกเจ้าหน้าที่นำเข้าห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลและผ่าเอาตับและไตของเด็กหญิงคนนี้เนี่ยส่งไปที่เมืองเทียนจินและกรุงปักกิ่งซึ่งกำลังมีผู้ป่วยอีก2รายนะครับรอ2อวัยวะนี้อยู่
ใช่ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ฟังตอนแรกอาจจะดู
อืม
น่าเศร้าสลดนะครับแต่ว่าอย่างที่รายการเราย้ำมาตลอดครับในเรื่องร้ายๆก็จะมีแง่มุมดีๆเนี่ยซ่อนอยู่เสมอครับ
ถูกต้องค่ะเราต้องชื่นชมครอบครัวนี้นะคะครอบครัวของหนูน้อยซีว่างที่แปลว่าความหวังนี้ในขณะที่เขากำลังจะสูญเสียลูกของเขาไปแต่เขายังมีจิตใจนึกถึงผู้อื่นที่กำลังรอความตายอยู่เหมือนกันเชื่อว่าร่างกายของลูกเขาเนี่ยสามารถให้ชีวิตใหม่กับอีก2ชีวิตที่รออยู่ในที่สุดซีว่างหรือความหวังก็เป็นความหวังให้กับคน2คนจริงๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอวัยวะของเด็กเนี่ยสามารถเปลี่ยนถ่ายให้กับผู้ใหญ่ได้หรือเปล่านะคะทางทีมงานของเราได้สอบถามไปยังโรงพยาบาลศิริราชนะคะปรากฏว่าคุณหมอให้คำตอบค่ะว่าไตสามารถเปลี่ยนถ่ายจากเด็กโอนให้กับผู้ใหญ่ได้แต่ว่าตับไม่ได้นะคะถ้าตับเด็กเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนถ่ายให้กับเด็กเท่านั้นเพราะจะมีปัญหาเรื่องของขนาดของตับนั่นเอง ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากเริ่มต้นเช้านี้เช้าวันศุกร์ที่สดใสของเราครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้วันศุกร์พาไปอร่อยริมทางกับพี่หมูหวานไปกินสลัดผักออร์แกนิกกันนะครับพาไปที่แถวแถวลาดพร้าว
ค่ะ
71 ร้านอยู่ใจกลางกรุงเลยไปติดตามชมกันครับ
อร่อยริมทางวันนี้นะคะ หมูหวานพามาทานผักค่ะ ที่สวนผักน้ำนะคะ ที่นี่เนี่ยอยู่ลาดพร้าว 71 หรือว่าสุคนธสวัสดิ์นะคะ เป็นร้านที่อร่อยมากๆ โดนใจมากๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่รักสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่แปลงกันเลยดีกว่านะคะ เอาสวัสดีค่ะพี่ตุ้ยสวัสดีค่ะโอ้โหทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีครับคุณหมูหวาน เก็บเศษใบไม้วันนี้ครับครับ
แล้วผักนี่เก็บได้ยังคะเนี่ย
ยังครับอีก2 อาทิตย์เก็บ
อ๋อ มันต้องกี่อาทิตย์คะถึงจะเก็บได้
จากเม็ดเลยเนี่ยก็6 อาทิตย์
อ
โดยป๋ระมาณนะฮะ
อ อือหือค่ะ
ครับ
แล้วร้านเนี่ยเห็นมานานมากแล้วอะไม่รู้ว่าเปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
1999 12 13 ปี
อ๋อย่างเข้า 13 ปีแล้ว
13 ปี 13 ปี
ซึ่งหมูหวานเนี่ยชอบมากๆเลยเมนูที่ร้านเนี่ย
ฮะ
ผ่านมาทีไรเป็นต้องแวะซื้อน้ำสลัด
โอ้ขอบพระคุณครับ
นะคะ โดยเฉพาะหอยลายเนี่ย
หอยลายกระเทียม
หอยลายกระเทียม น้ำสลัด
นะฮะ ครับพริกไทยกับกุ้ง
นะแล้วก็มีอะไรนะทูน่าพริกไทยดำนี่สุดยอดเลยนะคะ
ทูน่าพริกไทยดำ
อย่างนั้นขอไปทานเลยนะคะ
<laughs> ครับ มา
โอ้มาแล้วสลัดกุ้ง
นี่สลัดกุ้งก่อน
สลัดกุ้งมีพริกปาปริก้าโรยมาด้วยน่ารักมาก
ครับ ด้านนี้
แล้วอันนี้
หมูหวานก็ชอบ อันนี้หอยลายกระเทียม
อ๋อ หอยลายกระเทียม
นะฮะอันนี้คือทูน่า
ค่ะ ทูน่า ถ้าใครจะมาอร่อยแบบหมูหวานนะคะท่ามกลางสวนผักแห่งนี้เนี่ยก็มาได้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 2 นะคะแต่ว่าถ้าวันอื่นเนี่ยจะมาเนี่ยไม่มีอาหารเสิร์ฟแบบนี้นะคะสามารถซื้อผักแล้วก็น้ำสลัดอร่อยๆเนี่ยไปรับประทานได้ที่บ้านนะคะซึ่งหมูหวานเนี่ยขอการันตีความอร่อยนะคะ
นี่ส่วนมากคนจะคิดว่าของที่เพื่อสุขภาพเนี่ยมันจะไม่อร่อยไงแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาอร่อยจริงๆเมื่อกี้เห็นกุ้งน่ากินมากดูสดมาก
เออดีจังเลย ค่ะอืม ใช่ค่ะ เออได้สุขภาพได้ความอร่อยด้วยนะคะอย่างนี้ก็ไปกันได้เนาะไม่น่าเชื่อว่ามีสวนผักลอยน้ำอยู่กลางกรุงเลยนะเนี่ย
ครับ ลาดพร้าว71ไปกันได้ครับ
อืม ค่ะวันนี้นะคะก็ได้ข้อคิดจากเรื่องชีวิตของพี่ธงธงมากมายเลยนะคะชีวิตทุกคนเนาะก็ต้องมีจุดที่สูงสุดแล้วก็จุดที่ต่ำสุดแต่อย่างที่พี่ธงธงบอกเอาไว้ค่ะว่าใครที่ประสบกับจุดที่ต่ำสุดจุดที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตเนี่ยถือว่าโชคดีนะเพราะว่าชีวิตคุณเนี่ยจะไม่เจออะไรที่มันย่ำแย่ไปกว่านี้แล้วและถ้าสมมุติว่าเรายังรู้สึกได้ว่ามันคือทุกข์ก็แสดงว่าเรายังทนได้ดังนั้นปัญหาอื่นๆเนี่ยโอ้โห
ครับผม อืม ใช่
ชิลๆสบาย
สำคัญที่สุดคือเรื่องของที่เราทำประพฤติปฏิบัติทุกวันเนี่ยจะต้องทำดีเหมือนกับคำคมวันนี้ใช่ไหมคำคมท้ายรายการ
ๆค่ะ ถูกต้องค่ะ ใครนะคะที่ทำดีแล้วรู้สึกว่าอุ้ยทำไมยังไม่ได้ดีสักทีนะคะเขาบอกว่าที่ทำดียังไม่ได้ดีเพราะยังทำดีไม่พอนั่นเองนะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่าเนี่ยเราทำดีแล้วทำไมผลดีมันไม่กลับมาคิดซะว่าการทำดีของเราเนี่ยเป็นการสะสมคะแนนทำความดีของเราค่ะทำเข้าไปวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเห็นผลเองแหละ
หลายคนเริ่มท้อแท้ไม่เป็นไรทำดีไม่มีวันที่จะมีขีดจำกัดนะครับทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปจนมันไม่มากพอ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเรื่องของบุญบาปมีจริงนะคะทำบุญกันไว้ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่วันจันทร์เลยค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยนะครับ สวัสดีครับ